สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
BasketBros ครับ
ครับผมพี่รักเจ้าเก่าครับ
แม็กซ์คนเดิมครับ
ครับผม
วันนี้ตามเสียงเรียกร้องเสียงโหวต
วันนี้ อ่ะ อ่ะฮะ
จากเทปที่แล้วที่เรามีให้โหวตกันไปว่าอยากดู performance review คู่ไหนในอาทิตย์นี้
อันนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เรามีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันแล้ว
ใช่ ก็อยากให้มาร่วมสนุกกันเยอะๆ
ครับ
นะครับ เอ่อเสียงโหวตออกมาเท่ากัน
อือฮึ
ระหว่าง เอ็ม บี ศูนย์ หนึ่ง
ครับ
แล้วก็ Harden Volume หก
อืม
นะฮะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นเนี่ยขออนุญาต review เป็นตัว เอ็ม บี ศูนย์ หนึ่ง จาก Puma ก่อนเลยแล้วกัน
ครับผม
นะฮะช่วงนี้กระแสแรงมากจริงๆนะ
แรงจริงแรงจริง
อืม ก็นี่คือหน้าตากล่องนะครับ สวยดี
อือฮึ
นะฮะ แล้วก็จะบอกว่า performance ของตัวนี้ไม่ธรรมดา
อือฮึ
นะครับแต่ก็ไม่สุด
ครับ
เอางี้แล้วกันอืม
ครับอืม
เป็นไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่คือ เอ็ม บี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ชื่อสีว่า Bus City นะฮะ ก็ หลายๆคนอาจจะเห็นอยู่แล้วว่าผมมีตัวแรกสีแดง
ครับ
กับสีนี้เนาะ
ครับ
แต่ว่าสีที่ผมใส่เล่นส่วนมากจะเป็นสีดำสี
ครับผม
Bus City ตัวนี้
อืม
สาเหตุไม่ต้องถามเลย เพราะว่าผมกลัวเลอะ ไม่ใช่ <laughs> ก็เลยต้องเอาคู่สีดำมาเพื่อเวลาโดนเหยียบโดนอะไรเงี้ยมันจะไม่เลอะนะครับ
ครับ
แล้วก็ในตัวเอ่อ เอ็ม บี ศูนย์ หนึ่ง ขอเรียกสั้นๆว่า เอ็ม บี หนึ่ง แล้วกัน
อืม
นะครับ ไม่มันจะไปเหมือน เอ็ม บี หนึ่ง ป่าวะ
เอ็ม บี เอ็ม บี ช่างมันเถอะเขาเขารู้
เออช่างรู้รู้เนาะรู้เนาะ
เขาเห็นหน้าตาเขาก็รู้อยู่แล้วเออ
โอเค อ่ะ ในตัว เอ็ม บี หนึ่ง เนี่ย
ครับ
มันมีจุดหนึ่งที่ผมชอบคือมันมี storytelling ของเจ้าของ Signature เยอะ
อืม ครับ
นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ขาดหายไปในรองเท้า Signature ของ Nike ช่วงหลังๆที่เขาไม่มีเรื่องราว
อ่าอ่า
ไม่มีแรงบันดาลใจอะไรมาเล่า
เกี่ยวเกี่ยวกับตัวของผู้เล่นคนนั้นอืม
ของตัวเจ้าของ Signature ใช่ แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีเรื่องเล่าที่แบบซ่อนไว้เยอะมากที่เกี่ยวกับ
ครับ
Lamelo Ball
อ่าฮะ
นะครับ อ่ะเริ่มต้นเลยผมเล่าให้ฟัง
มี มีเรื่องพ่อเขาด้วยป่ะ
ไม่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 
ไม่มีเหรอ
<laughs> อย่าอย่ามีเลย
<laughs> เกลียดพ่อมัน
นะฮะ อ่ะ เริ่มแรกเลยดูที่ลิ้นก่อน
<laughs> ครับอันนี้เด่นมากเด่นมากชัดเจนมาก
นะครับ อ่ะ คำว่า one of one เนี่ย
ครับ
มันเป็นคำที่เมโลเขาใช้ ในการบอกเล่าถึงตัวเองว่า
อืม
มันมีแค่ตัวเขาเพียงคนเดียวบนโลกเนี้ยไม่มีคนอื่นที่เหมือนเขา
อืม
และเขาก็ไม่เหมือนใคร
อ๋อครับ
นะครับ อ่ะ ก็เจ๋งดี แล้วก็ข้างล่างมาก็จะเป็นรอยสักของเขาที่เป็นรูป
อ่าอันนี้อันนี้ชัดเจนมาก
เลขหนึ่งกับปีก นะครับ แล้วก็ถัดมาคำว่า not from here นะครับ อันนี้ก็เป็นคำโปรโมทของเขาอีกคำหนึ่งว่า เหมือนตัวเขาอะ
อืม
พิเศษมาก แตกต่างมาก เหมือนว่าเขาไม่ได้มาจากโลกนี้อะไรเงี้ย
อืม
เหมือนเป็นมนุษย์ต่างดาวอะ
อืม อ่าฮะ
เออ not from here
อันนี้พ่อมันสอนมาเปล่าวะ
ก็มั่นใจไง คือนักกีฬาทุกคนมันก็ confidence ในตัวมันอะไรเงี้ยใช่ไหม
เออ เออ
แล้วก็ มีอีก ไอ้ตรงที่ข้างใน ไอ้ข้างล่างเท้าอ่ะ
อ่าครับ
เออเขาก็จะมีซ่อนคำว่า rare นะฮะที่แปลว่าหายาก
อืม
ซ่อนเอาไว้อยู่ก็คือตัวเขาเนี่ยหายาก
อืม
แล้วก็มี Golden Child นะฮะเป็นบุตรคนโปรด เออบุตรที่ดีที่สุด
เออ
ของคุณพ่อเขานั่นแหละ
เออ <laughs> คือคนอื่นๆมันไม่ค่อยรุ่งหรือเปล่าวะ
นะฮะ เออก็อาจจะ
หรือมันไปมันไปไม่สุดหรือเปล่า
ก็ลอนโซ่ก็โอเคแต่ก็ไม่สุดไง
ไม่สุดไง
เออไม่เหมือนเขาที่แบบมาปุ๊บแม่งแบบโอ้โหเฮียบูมมากอ่ะ
คือ ใช่ใช่ความความเปรี้ยงปร้างมันไม่สุด
เออใช่
เพราะผมผมเนี่ยไม่ไม่ได้แทบจะไม่ได้ดูไอ้ลอนโซบอลเลยนะ
ผมดูบ่อยเพราะช่วงนี้ผมเชียร์บูลส์กับโกลเด้น
อืม อืม
เนื่องจากเลเกอร์มันเลเกอร์ไปหน่อย
ครับ
นะฮะ
ทีมแม่งกากกาก
อย่าว่าอย่างนั้นสิ
<laughs>
อ่ะเออนอกจากนั้นนะฮะแล้วก็ไอ้ตรงสัญลักษณ์ตรงเนี้ย ตรงข้อเท้าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
ผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีคนรู้แต่ผมไปหาข้อมูลมาเว้ย
เออพี่ก็ไม่รู้นะ แต่แต่รู้สึกว่ามันคืออะไรที่มันรู้สึกแปลกตาอยู่
จริงๆตรงเนี้ย หลายๆคนจะบอกว่าเฮ้ยมันคือรอยสักเขามันอะไรเงี้ยไม่ใช่
อืม ครับ
จริงๆดีไซน์ตรงเนี้ยเขาตั้งใจที่จะ
ไม่ให้รองเท้ามันโล่งเกินไป
ทำให้มันเป็นรูปไฟไม่ใช่
อ๋อ
อันนั้นก็ถูก
<laughs>
<laughs> เขาตั้งใจจะทำเป็นรูปไฟ
ครับ
เออเป็นเหมือนแบบเปลวเพลิงพ่นออกมาอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าที่ขาของเมโลอ่ะ
อืม
แม่งสักรูปจรวด
อืม
แล้วมันมีแบบไอพ่นลงมาแล้วมันจะได้เชื่อมต่อกันตรงจุดนี้พอดี
อ๋อทำไม คือเขาเหลาบ่อย
ฮะ
เขาเหลาจรวดบ่อย
เหลาอะไร ไม่ใช่ รูปจรวดแบบ
<laughs>
rocket อ่ะ
โอเค
เออแล้วก็มีคำว่าแบบเหมือนอะไร sky is the limit
อ่าฮะ
เอออะไรเงี้ยเป็นแนวคิดที่แบบไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ
อืม อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรูปไฟธรรมดามันก็อาจจะไม่สวยอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำมาเป็นกราฟิก
อ่าอ่า ครับประมาณว่าพุ่ง
นะครับ เออจากรอยสักเนี่ย
งี้แล้วก็ อ่า
มันเป็นจรวดกำลังจะขึ้นเงี้ยแล้วก็
อย่างนี้เหรอ
ปกติผมก็ต้องใช้สองมือ
<laughs>
<laughs> ขอโทษเด็กๆ <laughs> อ่ะประมาณนั้นนะครับก็มี
ครับ
story แบบเยอะมากเลย
อ่าฮะ
ในนี้นะครับ แล้วคราวนี้เรามาว่ากันถึงเรื่อง performance นะครับ
อืม อ่าเข้าเรื่องเข้าเรื่องที่มัน
เริ่ม เริ่มต้นที่ traction
<laughs> ครับผม
นะครับอ้อผมลืมบอกว่าเทปนี้ผมจะเทียบระหว่าง เอ็ม บี ศูนย์ หนึ่ง เอ็มบี
ครับ
หนึ่ง กับ พี จี ซิกซ์ นะฮะเพราะว่าทั้งคู่
ครับผม
set up เหมือนกัน
อืมอืม
นะครับ เอ่อ traction นะครับ ของ เอ็ม บี หนึ่ง เนี่ย
อือฮึ
บอกเลยว่า ผมให้เป็นอันดับสองของปีนี้รองจาก Curry เก้า
อืม ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
โคตรดี
เคอรี่เก้านี่คือแม่งเท่าที่ตั้งแต่ต้นปีคือแม่งสนุกที่สุดแล้วนะ
เคอรี่เก้าพูดถึงเมื่อวันอังคารไปเล่นไปเล่นบาสกับรุ่นพี่มาพี่จี๊ดนั่นแหละ
อืม อ่าอ่า
<laughs> พี่จี๊ดก็ยังคว่ำอยู่
ยังความอยู่อีกเหรอเขาใส่มานานแล้วนะ
เออ ใช่แต่ว่ามันเป็นจังหวะเหมือนแบบก้าวถอยหลังลงมารับไง
อ๋อ อ่าอ่าครับ
เออ ก็ ตัวนี้นะครับเป็นอันดับสองรองจาก Curry เก้า
อือฮึ
หนึบมาก แล้วก็มีเสียงเอียดอาร์ตตามที่คนชอบเลย
อืม แต่ว่า จากที่พี่จับยางเนี่ยมันมันหนึบจริงนะ
มันดูดมือ
แค่จับแค่เนี้ยคือไม่ต้องใส่อ่ะแค่จับรู้สึกว่ามันหนึบหนึบ
เออ มันดูดมือแล้วก็
ครับ
ยางมีความทนทานนะฮะ
อือฮึ
ผมบอกเลยว่ายางแข็งมากช่วงหน้าเท้า
อืม
คือมันเป็นนับตัวเล็กๆเนาะ
อืมใช่
เออ แต่ว่ามันแข็ง มันหนา คือมันอาจจะไม่ค่อยลึก แต่ว่ามันทั้งแข็งแล้วก็หนาทำให้มันทนทาน
ครับ
นะครับ แล้วก็การทำความสะอาดเนี่ยต่อให้เราเล่นอยู่ในยิมที่มีฝุ่น
อืม
แม่งก็ไม่ลื่นเว้ย
อืม
<laughs> คือเอาอยู่มาก
อืมครับ
นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายมากแค่ปาด
ใช่ ดูแล้ว
ปาดธรรมดา
ดูแล้วมันไม่มีอะไรมากมาย
ใช่
อืม
รวมถึงตัวนี้ผมคิดว่าสามารถเอาไปลุยปูนหยาบได้ด้วยซ้ำ
อืม
ด้วยความแข็งของมัน
จะดีเหรอมันแพงนะ
ก็ถ้าใจถึงก็เอาฮะเพราะว่าระบบรองรับแรงกระแทกมันโอเค
อ่า <laughs> ครับ ครับ
เออ ผมก็เลยคิดว่ามันใส่เล่นกับปูนหยาบได้ด้วยความทนของพื้นด้วย
อ่าก็ต้องมีมีแหละมีแหละผมว่ามี
เออ นะครับ
เพราะน้องๆต่างจังหวัดก็บางทีอาจจะไม่พร้อมเรื่องสนาม
อืม
จำเป็นก็ต้องใส่
เรื่อง traction เนี่ย
ครับ
บอกเลยว่าดีมากๆนะครับ ไม่ว่าแบบสนามยังไงแม่งก็ทน
อืม
ไอ้สนามยังไงมันก็หนึบนะครับแล้วก็มีความทนด้วย
อ่าฮะอ่า ครับ
เอ่อ ถัดมาที่เรื่อง cushion เป็นเรื่องที่ผมอยากพูดมากนะฮะ
ทำไม
เพราะว่า cushion เนี่ย เขาบอกว่ามันเป็น Nitro Foam
อืม
ซึ่งเป็น Nitro Foam เป็นเทคโนโลยีล่าสุดของ Puma
อืม
นะครับ แต่ว่าไอ้ Nitro Foam จริงๆอ่ะ มันเป็นแค่ crash pad อยู่ที่ส้นเท้า
อืม
หนึ่งอัน นะครับ
หนึ่งอันเท่านั้น
หนึ่งอันเท่านั้น ก็คือเป็นแผ่นบางๆเงี้ยเหมือนซูมแปะอยู่ตรงส้นเท้าใต้ใต้ส้นเราอ่ะ
อืม ครับ ประมาณวัฟเฟิลเหรอวะ
ก็ไม่วาเฟอร์ก็ใหญ่อยู่
ไม่วัฟเฟิลเวเฟอร์เวเฟอร์
เวเฟอร์ เวเฟอร์
เวเฟอร์
เออ
ก็ใหญ่ใหญ่กว่านั้น
ใหญ่กว่านั้น
อ่าอ่า
อ่า แล้วก็ เอ่อ โฟมที่เราเห็นเป็นสีดำๆข้างนอกตรงนี้ครับ
อ่าฮะ
มันเป็นโฟมอีกประเภทหนึ่ง เป็น อี วี เอ โฟม อีกประเภทหนึ่ง ไม่ใช่ Nitro สรุป Nitro มีแค่ตรงส้น
อืม อืม
นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงโฟมประเภทนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลที่ผมพูดมาทั้งหมดถูกหรือเปล่าแต่ว่าผมเห็นมันผ่ามาแล้ว
ครับ อ่าฮะ
เออ ผมก็เลยเห็นว่ามันมีแผ่นสีขาวๆเนี่ย ซึ่งผมเข้าใจมันคือ Nitro Foam ตรงนั้น
อืมอืม
แต่ว่าโฟม carrier ด้านนอกเนี่ย มันเป็นโฟมอีกชนิดหนึ่ง
อืม
นะครับ แต่ว่าโฟมชนิดนี้ไม่แย่ใช้ได้นะครับ แต่ว่าสัมผัสแรกที่คุณใส่เข้าไปอ่ะ คุณอาจจะรู้สึกสบายแหละ แต่ตอนเล่นน่ะ
อืม
มันจะกระด้างนิดนึง
ครับ ครับ
ต้องใช้เวลานวด ต้องใช้น้ำหนักในการนวด นะครับ แต่ว่าพอนวดปุ๊บ มันก็โอเค มันก็เริ่มนุ่มขึ้นใช้ได้
อืมครับ
นะครับ แต่ไม่มีแรงดีด
อืม
ตัวนี้ไม่มีแรงดีดเลย
อืม
นะครับ แล้วมันมีความแน่นมากกว่า พี จี หก ทำให้เวลาวิ่งอ่ะ เราไม่รู้สึกว่ามันแบบ เหมือนเหยียบอยู่บนเมฆ เหมือนอย่าง พี จีหก
อืมครับ
อะไรเงี้ย นะครับ ก็ถ้าใครที่ชอบ setup ลักษณะที่ เอ่อ ซับแรงดี มีความนุ่มแต่มีความกระด้างด้วย
อืม
เอ่อตัว เอ็ม บี วัน ตอบโจทย์
ครับ
นะครับ ใส่แล้วสนุก
อืม
สนุกในเชิงว่าวิ่งไม่เจ็บเข่า
อ่าฮะ
เออ นะครับ ส่วนหน้าเท้าเนี่ย ได้ court feel ที่ ชัดเจน นะครับ ไม่สูงมาก แล้วก็เอ่อจะบอกว่าเท้าเราอ่ะ คือเราเห็นยางมันขึ้นมาสูงๆงี้ใช่ปะ
อืม
แต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเกิดสังเกตจากรอยยับอ่ะ พี่จะเห็นเลยว่าเท้าเราอ่ะ มันอยู่แค่แบบ ครึ่งเดียว ของตัวโฟม
อืมฮึ
เออดังนั้น
อืมใช่
เอ่อ court feel มันยังได้อยู่
เนี่ยเห็นอยู่ตรงนี้เลยแค่นี้
ใช่ มันยังมี court feel อยู่
อืมมีความยับแค่ครึ่งหนึ่ง
อืม ถัดมา Lockdown Support
ครับ
นะครับ Lockdown Support ของ เอ็ม บี วัน นะ เอ่อเขาก็มีเป็น shank plate มาให้ด้วยนะ แต่ว่า shank plate อ่ะ มันอยู่ติดกับพื้น
อืม
ไม่ได้อยู่ติดกับเท้า
อืม
อย่าง พี จี หก อยู่ติดกับเท้า ถูกปะมันก็จะควบคุมไม่ให้ตัว
ครับ อือฮึ
React มันแบบบดึงดึงบัมเกินไปอ่ะ
อืมอืม
เออ แต่ว่า ตัวเอ่อ เอ็ม บี วัน มันอยู่ติดกับพื้น
ครับ
ดังนั้นเท้าเราอ่ะจะเหยียบลงบนไอตัวยางตัวเนี้ยเต็มๆนะครับ
อืม
ซึ่งข้อดีมันจะทำให้ตัวยางมันปรับเข้ากับรูปเท้าเราทั้งหมดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกลางเท้า หน้าเท้าหรือหลังเท้านะครับ เออ แต่ว่าข้อเสียก็คืออย่างที่ผมบอกว่า พอพอมัน สัมผัสเท้าเราทั้งหมดโดยที่ไม่มี shank plate มาค้ำอ่ะ
ครับ
ยางมันก็จะแบบเหลวเป๋วไม่มีทิศทางเท่าไหร่
อ่าอ่านึกออก
เออ แล้วพอมันยวบอ่ะ มันจะยวบเร็วกว่าที่มันมี shank plate มากั้น
อืม
เออ นะครับ เอ่อ แล้วก็เรื่องความปลอดภัย ด้านอื่นๆก็คือตรงเชือกก็ไม่ได้มีอะไรเป็นเชือกธรรมดา นะครับ แต่ว่าผมชอบไปตรงรูร้อยเชือกด้านบนมัน มันทำให้เชือกมัน เวลาดึงอ่ะมันไหลออกง่ายดี
อืม อืม
อืม นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีบุโฟมโน่นนั่นนี่มาเต็มไปหมด นะฮะ ซึ่งไอการบุโฟมเนี่ย ผมมองว่าเป็นหนึ่งปัญหาของ ของรุ่นนี้ ตรงที่ถ้าเกิดพี่ดูตรงส้นเท้า พี่จะเห็นว่าโฟมที่ส้นเท้ามันเอ้ยฟองน้ำที่ส้นเท้าอ่ะ
อืม
มันบาง
ใช่มัน
มันไม่เป็นทรง มันไม่ได้ปั้นเหมือน nike
กดไปแล้วมันก็ นิ่มนิ่มนิ่มแบบ ไม่เป็นรูปร่างอะไรเท่าไหร่ก็คือคือไม่ไม่สู้มือเรามาก
ใช่ เออ คือมันไม่ได้ปั้นมาเป็นรูปอ่ะ
กดแล้วกดแล้วก็เออ กดแล้วก็ก็ก็ยุบไปเลยอย่างนั้นนะ
อืม ผมนอกจากนั้นเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ มันไม่ได้ช่วยเรื่องการล็อกข้อเท้า เออ เอ่อทำให้เวลาใส่เล่นน่ะ ตรงช่วงข้อเท้าตรงเนี้ย ถ้าคนข้อเท้าเรียวๆเล็กๆอ่ะแม่งโหวง
อืมอืม ครับ
ผมบอกเลยแล้วมันก็จะมีปัญหาเลยว่า เอ่อมันไม่ได้ช่วยล็อกข้อเท้าต่อให้มันเป็นแบบ mid cut อย่างนี้ก็ตาม
อืมอืม
นะครับ
ครับ
เออดังนั้นเรื่องล็อกดาวน์ตรงช่วงข้อเท้าให้ระวังเอาไว้นะ
ครับ
อืม แล้วก็มีลิ้นบุ บุฟองน้ำหนาๆ
อืม
เออซึ่งก็ใส่สบายดีแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับ safety
ครับ
นะครับ ถัดมาที่เรื่อง materials
เป็นไง
materials อันนี้ก็ต้องยอมรับว่า Puma ลงทุน
อือฮึ
คำว่าลงทุนคือไม่ใช่ว่า material ตัวนี้มันดีนะ แต่ว่าหมายถึงว่าแต่ละสีของเขาอะ
<laughs>
มันใช้วัสดุไม่เหมือนกัน
ใช่
อืม อย่างตัวสีแดงของผมเนี่ยที่ไม่ได้หยิบมา
แต่ อ๋อ
วัดไอ วัสดุ upper ตรงนี้มันอะ
ไม่ได้ไม่ได้สังเกตสีแดงพี่ก็มีแต่ไม่ได้สังเกตเลย
เออ มันจะเป็นแบบเหมือนเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเสื้อเจอร์ซี่อะ
อืมอืม
เหมือนเสื้อ BasketBros เออ
อ่าฮะ
ที่มันจะแบบ
รูรูเหรอ
เออเป็นรูๆหน่อย เหมือนเสื้อเจอร์ซี่ของ Nike อะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็น mesh แน่นๆหนาๆ
อืมครับ
เออ แล้วก็ไอ้ตรงรอยไอพ่นตรงเนี้ยครับ
ครับ
ถ้าเป็นตัวสีแดง
อืม
มันจะเป็นเย็บแค่ด้านนอก ส่วนด้านในเป็นใช้ฟิล์มสติกเกอร์แปะ
เอออันนี้คุ้น
เออ
เพราะเพราะอันนั้นพี่เคยสังเกตอยู่
ใช่ แต่ว่าตัวเนี้ยมันเป็นเย็บทั้งนอกทั้งในเออนั่นคือสาเหตุที่ผมเอามาด้วย
เอ๊ะ ใช่ มันมันมัน มันเหมือนเป็นการบุลายเข้าไปไม่เหมือนกับเย็บนะ
มั้ง
อืมแต่แต่บอกบอกไม่ถูกอะใช่แต่แต่มันใช่ใช่มันจะดูดีกว่าสติ๊กเกอร์
ผมไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันดูดี มันดูดีกว่าสติกเกอร์แล้วกัน เออ
คือคือถ้าเรามองเผินๆเนี่ยมันจะนึกว่าเย็บ
ใช่
อืม
แต่ไม่ใช่
อืมใช่แต่ไม่ใช่เย็บ
<laughs> เออ แล้วก็เอ่ออีกส่วนหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือตรงด้านหน้าเขา
ครับ
ด้านหน้าตรงเนี้ยเขาใช้วัสดุที่มันเป็นฟิวส์และฟิวส์แบบหนามาก
อืมใช่
กันรอยขีดข่วน อันนี้คือผมเดินเตะมาแล้วนะ ผมไปเตะขอบ
นี่อันนี้อันนี้คือดีนะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมันดูมันทำให้รู้สึกแข็งแรงขึ้น
เออ ใช่ ตรงจุด High Wear Area ตรงเนี้ย
แล้วมันแล้วมันมีเยอะมันเยอะมันเยอะด้วย
อืม ผมไปเตะไอ้ตรงเก้าอี้ที่นั่งรอ
แล้วทำไมคุณทำอย่างนั้นนะ
พลาดเนี่ย
อ๋อ
เออ รีบเหนื่อย
นึกว่าโมโหเล่นไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ย
อยากจะแบบ <laughs> ถลาเข้าไปหาเก้าอี้จริงๆคือเหนื่อย
อืม นึก
เออ เตะแล้วแต่ไม่มีรอยเลย
นึก เออเออเออ
เออ นะครับ แล้วก็ผ้าด้านหน้าเนี่ย ก็จะไม่เหมือนกับส่วนด้านหลังอีก
ครับ
นะฮะ เพราะด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็น ripstop
อันนี้ชัดเจนนี่ชัดเจน
อืม
สองส่วนนี้
นะครับ
จะคนละแบบกันครับ
ใช่ไม่เหมือนกัน ก็ทำให้แบบเวลาเราขยับด้านหน้ามันคล่องขึ้น
ครับ
นะครับ แต่มันก็มีความทนทานที่แบบมันจะขาดยากอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
นะฮะ ก็วัสดุถ้าเกิดเทียบกับราคาป้าย หนึ่งร้อยยี่สิบ
ต้องละ
ยู เอส ดอลลาร์
ต้องราคาป้ายนะ
เออ
อืม
ก็คือไม่แพง
อือฮึ
ไม่ได้คิดอะไรมาก
ครับ
แต่ว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาที่ เราต้องซื้อ
อืม เราต้องซื้อในการนำเข้ามา
ใช่ เออ ผม
ถือว่าจริงๆแล้วรุ่นนี้ต้องพี่ต้องบอกอย่างหนึ่ง
อืม
ในบ้านเราราคาค่อนข้างจะสูง
มันสูงทั้งโลกอ่ะพูดตรงๆตัวนี้
อ่าใช่
อ่า
<laughs> อ่างั้นก็ได้ทางศูนย์ทั้งโลกแล้วกันอ่ะ
ใช่ มันก็อาจจะไม่คุ้มราคาเท่าไหร่
อืมครับ
นะครับ นึกภาพว่าคุณซื้อไครี่
ครับ
เอ่อ ต่ำกว่าไครี่แล้วกัน
ไคลี่ดูดีเลยเหรอ
คุณซื้อ พี จี ในราคา
อ่า
LeBron
อ่าอ่า
อย่างนั้นอ่ะเออ
ได้ได้อยู่ได้อยู่
ถ้าคุณว่าคุ้มก็คือคุ้ม แต่ถ้าคุณว่าไม่คุ้มก็คิดเหมือนกัน
<laughs> ครับ
<laughs> นะกลับไปที่เรื่องล็อกดาวน์อีกนิดนึงผมลืมพูดถึง
ครับผม
ก็คือไอ้ตรงรูปตัว X ที่เขาใช้เป็นพลาสติก
อ่า
พี ยู ขึ้นมานะฮะสามตัว X ตรงเนี้ย
ใช่อย่างเงี้ย
เป็นพลาสติก พี ยู ขึ้นมาครอบ
อ๋อเขา collab
ไม่ให้โฟมมันปลิ้น
collab กันนี้เปล่าวะบินดีเซลอ่ะ
ไม่ใช่ <laughs> Triple X
เออ
น้องๆสมัยนี้ไม่ทันแล้วสิ <laughs> Triple X คืออะไร
อ๋อเหรอ <laughs> ย้อนดูตาม YouTube น่าจะมี
เออ จะบอกว่าไอ้ไอ้วัสดุตรงเนี้ยจริงๆมันช่วยนะ
อืม
เรื่องการกันแบบเวลาเราขยับด้านข้างอะไรเงี้ย
ครับผมมันเหมือนมันเป็นเคสนะเพราะมันแข็งเหมือนเคสแล้วก็มันจะมีจุดที่เป็นโฟมอยู่
อืม ใช่
แบ่งโฟมไว้
ก็มีโฟมแบบปลิ้นออกมาหน่อย แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องข้อเสียที่ทำให้โฟมมันไม่สามารถขยายตัวได้นุ่มกว่านี้อะไรเงี้ย
ใช่ครับ อืมอืมครับ
นะครับ ก็เอ่อถือว่าตัวนี้เป็นส่วนช่วยล็อกดาวน์ที่ใช้ได้
ครับ
นะครับ แล้วนอกจากนั้นอ่ะมันก็ยังมีแบบเป็นพลาสติกแข็งๆยื่นมาด้านหน้าทั้งด้านในด้านนอกด้วย
อืม
นะฮะทำให้โฟมมันไม่ปลิ้นออกไปก็คือเขาก็ออกแบบคิดมาดีใช้ได้
ก็
ไม่ ไม่ได้แย่
อ่าอ่า
คืออาจจะดูไม่มีอะไรแต่ว่าเรื่อง support อันนี้โอเค
ครับ
รวมๆผมติดอยู่แค่อย่างเดียวก็คือเรื่องช่วงข้อเท้าตรงนี้ที่บอก
อืมครับ
อืมนะครับ อ่ะ อันนั้นก็จะเป็น เอ่ออ๋อยังยังไม่ได้สรุป
อืม
เราต้องพูดถึงเรื่องไซส์นะฮะ
อืมเป็นไง
ไซส์ตัวนี้ผมใส่เผื่อครึ่งเบอร์
ครับ
แล้วผมรู้สึกว่าพอดี นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผมจะบอกว่าต่อให้คุณเท้าบานคุณใส่ตรงเบอร์ก็ยังได้ ไม่จำเป็นต้องเผื่อ
ใช่เพราะว่าพี่ใส่เผื่อครึ่งเบอร์เหมือนปกติหลวม
ยาว
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นคนเท้าปกตินะครับใส่ตรงเบอร์ดีที่สุด
ลดลงก็ยังได้
ลดลงก็ได้
อืมแต่ว่าเท้าบานเนี่ย
นะฮะ
คุณใส่ตรงเบอร์ได้ถ้าเกิด
คือต้องบอกบอกก่อนเลยพี่เนี่ยใส่เผื่อมาทุกรุ่น
อ่า
ทุกรุ่นเลยจริงๆตัวนี้เหลือ
แต่ตัวนี้ <laughs> เออ ก็คืออย่างที่ผมบอกว่า เออผมใส่เผื่อ
อืม
ครึ่งเบอร์
ครับ
มันใส่สบายนะ
ครับ
สัมผัสแรกที่เสียบเข้าแบบ เออ ทุกอย่างดีหมดเลย
อืม
นะ แต่ว่าข้อเสียของมันอย่างหนึ่งคือมันยาว
อืม
อืม นะครับ แล้วถ้าเกิดผมคิดว่าถ้าผมใส่ตรงเบอร์เนี่ย มันน่าจะดีกว่านี้
ครับ
ในเรื่องการขยับเรื่อง movement
อืมอืม
นะครับ ก็เลยคิดว่าคนเท้าบานเนี่ยใส่ตรงเบอร์ หรือเผื่อครึ่งเบอร์ก็ได้ถ้าชอบแบบหลวมๆหน่อย
ใช่ ครับ อ่าอ่า
อ่ะนะฮะ เหมาะกับตำแหน่งไหน ได้ทุกตำแหน่งจ้า ใส่ได้หมดเลย
อืม
นะครับ แต่แค่คุณต้องระวังเรื่องข้อ
อ่าจุดเดียวที่ที่ที่ควรควรควรระวังหน่อย
นะครับจุดเดียวที่ผมบอก อืม เอ่อ มาเทียบกับ ตัวนี้ quad setup เหมือนกัน
อืม
นี่คือ พี จี หก
ครับดูสิ
นะฮะ
พื้น
setup เป็นโฟมเหมือนกัน
แฟลตเหมือนกันเลย
อืม ใช่ ลักษณะการ setup ทรง
อืม
รองเท้าต่างๆอ่ะ คล้ายๆกันเลย
ครับ
แต่ถ้าแตกต่างกันนะ เรื่อง traction ผมให้ เอ็ม บี วัน
อืม
traction ดีกว่าหนึบกว่า
ครับ
แล้วก็ทนกว่านะครับ แต่ในเรื่องของ cushion เนี่ย ผมกลับชอบ พี จี
ครับ
นะครับ เพราะว่า พี จี เนี่ย อย่างที่บอกว่าเวลาเราวิ่งอ่ะ มันจะรู้สึกแบบ smooth ride
อืม
มากๆนะครับ มันไปกับเท้าในทุกๆส่วน เราสัมผัสได้ถึงแรงดีดของ React ที่ชัดเจนกว่า ทำให้การใส่เนี่ยมันสนุกนะครับ แล้วเรื่องปวดเข่าก็ไม่มีนะฮะในขณะที่
อืม
เอ็ม บี วัน เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันดีอย่างเดียวคือดีที่ส้นนะฮะ เพราะที่ส้นเนี่ยนุ่มมากเวลาที่แบบเรา
อืม
rebound ลงมาแล้วแบบลงน้ำหนักจากปลายเท้าลงมาส้นเนี่ยไม่รู้สึกเจ็บเลย
ครับ
นะครับ มันมันได้แค่เรื่องนุ่มอย่างเดียว แล้วผมคิดว่ามันจะพื้นไปเร็วกว่า React ในมุมมองผมนะ เอางี้ อ่า ในเรื่องของ materials นะครับ materials ถ้าเกิดว่าเรามองกันจริงๆ สองตัวนี้ ผมว่าเท่ากัน ผม เอ่อ ราคาป้ายนะ เออ <laughs> ถ้าราคาป้าย สองตัวนี้เท่ากัน ไม่มีตัวไหนดีกว่ากัน
ครับ
แต่ในเรื่องการใส่แล้วสบาย การใส่แล้วมั่นใจ พี จี ใส่แล้วมั่นใจกว่ามันล็อกช่วงข้อเท้าได้ดีกว่า
อืม อืม ครับ
นะครับ แล้วก็มีเรื่องของ เอ่อ อะไรอีกอะ lockdown support
อืม
เออ lockdown support อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่า พี จี
อืม
ดีกว่า
ครับ
นะครับ นี่คือการเปรียบเทียบให้ฟังแบบคร่าวๆ ระหว่าง สองตัวนะ
ครับ
เพราะว่ามีหลายคนก็บอกว่าเอออยากให้ทำเปรียบเทียบอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็จะตอบประมาณนี้
อืมครับผม
นะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้แหละ ฝากไลค์ ฝาก subscribe แล้วก็แชร์วิดีโอให้ด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ทั้งทาง YouTube ทาง Facebook นะครับ ส่วนเทปต่อไปอยากดูอะไร
อืม
มาอีกแล้วนะครับ
อืม เดี๋ยว
จี เอส สาม
จี เอสสาม
อันนี้
เออ
คนแม่งร้องมาเป็นเดือนแล้ว
นะนานแล้วนะ จี เอส สาม อ่ะ
จี เอส สาม Why Not Zero ห้า
ครับ
Kawhi สอง
อืม
Harden Volume หก
อืมแต่ละตัวใหม่ๆทั้งนั้นเลย
สี่ตัว
อืมฮึ
นะครับ แต่ว่าตอนนี้ที่ผมมี test ไปแล้วคือ จี เอส สามจะได้ดู
อืม
ถ้าเกิดว่าโหวตกันมาเยอะ ผมจะกลับไป test ให้จบ
ครับ
นะครับ เอ่อ Kawhi ยังไม่ได้ลองใส่
อืม
ใส่เดินในบ้านเฉยๆ
ครับ
Why Not Zero ใส่ครั้งเดียว
อืม
เออ Harden เอ่อ test ไปแล้วเท่ากับ จี เอส สาม อยากดูอะไร คอมเมนต์มาครับ
ครับผม
อ่ะ วันนี้ไปละ เจอกัน
ครับผมสวัสดีครับ